เข้าสู่ช่วง Health Secret by Dr.ORAWAN ค่ะ วันนี้คุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลมีคำแนะนำดีๆมาฝากกันถึงวิธีการดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้ไม่แก่ คือตัดคำว่าแก่ออกไปจากสารบบเลย เพราะอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นเอง แต่ก็ต้องมีวิธีการดูแลตนเองอย่างไร ซึ่งวันนี้คุณหมออรวรรณมีคำแนะนำมาฝากไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็พบกับ Health Secret by Dr. อรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ ก็มีคนสอบถามมามากว่าเคล็ดลับทำอย่างไรที่จะชะลอวัยแล้วก็ไม่ให้แก่นะคะ ก็มีเคล็ดลับง่ายๆจำง่ายๆที่เราเคยได้ยินกันอยู่แล้วก็คือ 4 อ นะคะ อ แรกก็คือเรื่องอาหาร ก็คืออาหารที่ดีเนี่ย you are what you eat เราทานอาหารที่ดีมีประโยชน์เนี่ยค่ะ มันก็จะช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ เราต้องงดพวกแป้งและน้ำตาล เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยเป็นตัวทำให้เซลล์เสื่อม ทำให้แก่เร็ว แล้วก็งดปิ้งย่างทอดนะคะ นอกจากนี้แป้งและน้ำตาลยังเปลี่ยนเป็นไขมัน ทำให้เซลล์ตับเราต้องทำงานหนัก กลายเป็นไขมันพอกตับ แล้วก็มีไขมันไปพอกตามส่วนต่างๆ ก่อโรคมากมายที่ไปกับเส้นเลือด เช่นกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต สโตรก ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไปจนถึงโรคหัวใจ อที่2นะคะ ก็คือเรื่องอากาศ ก็อย่างที่เราก็พบอยู่แล้ว ปัจจุบันนี้ PM 2.5 เยอะมาก เราก็ต้อง ปกป้องตัวเองให้ ไม่รับ PM 2.5 ก็จะทำให้อากาศที่รับเข้าไปสดชื่นเนี่ย เซลล์เราก็จะสดชื่นนะคะ ก็ต้องป้องกันตัวเอง เพราะว่าถ้ายังอยู่ในเมือง PM 2.5 ก็สูงนะคะ จากมลภาวะต่างๆ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดที่มีการเผาป่า ก็ต้องระวังตัวเองโดยมีการใช้หน้ากากที่กัน PM 2.5 ได้ พวก N95 นี่มันก็ด้วยกันโควิดได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีเครื่องฟอกอากาศ ปัจจุบันนี้เขาก็จะมีการปลดปล่อยไอออน คือประจุลบเนี่ยเพื่อที่จะมา ฆ่าเชื้อโรคด้วย แล้วก็มีแผ่นกรอง เพื่อจะมีการฟิลเตอร์กรอง PM 2.5 ได้ด้วย ไปจนถึง 0.01 ไมครอนเลยนะคะ ก็เหล่านี้แล้วก็มีการวัด PM 2.5 มีเครื่องวัดเรียบร้อย เราก็ต้องให้มันต่ำกว่าเกณฑ์ที่ กำหนดไว้ให้ปลอดภัยก็คือต้องต่ำกว่า 50 นะคะ PM 2.5 นอกจากอากาศแล้วก็คือการออกกำลังกาย เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรง มันทำให้หัวใจได้สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ หัวใจเราก็แข็งแรง เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆดีแล้วก็แข็งแรง ในขณะที่ออกกำลังกายเราก็ต้องสูดอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ จะได้เลือดที่บริสุทธิ์ไปอยู่ส่วนต่างๆด้วย แล้วก็การออกกำลังกายอย่างน้อยก็ อาทิตย์ละ 3-5 ครั้งนะคะ อย่างตามหลักทางพระพุทธศาสนาก็คือแนะนำเราว่ากายเนี่ยให้ออกกำลังให้เยอะจะแข็งแรง แต่ใจเนี่ยให้สงบ ให้นิ่งที่สุดเราก็จะเป็นคนที่มองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างกระจ่าง แล้วก็มีปัญญาที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆได้ อาหารแล้วอากาศแล้วออกกำลังกายแล้วอันที่สำคัญ ที่สุดอันนึงก็คือเรื่องอารมณ์ค่ะ อารมณ์เนี่ยก็คือ การทำจิตใจให้บวก เพราะจริงๆแล้ว จิตคำว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเนี่ยจิตใจเรามีผลกับต่อสุขภาพถึง 70% เลยนะคะ แล้วก็จิตใจที่บวกคือคิดบวกเองก็ทำให้เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเนี่ย เขาพิสูจน์แล้วมันจะ active ค่ะ แล้วก็การที่เราจิตตกก็พิสูจน์แล้วว่าเซลล์มันก็จะเหนื่อยหน่ายไม่ค่อยขยันทำงานนะคะนั้นตรงนี้เนี่ยจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจึงสำคัญมาก ทางการแพทย์ก็พบแล้วว่าโรคที่เกิดจากจิตใจเนี่ยมีสูงมาก เขาเรียกว่า ไซโคโซมาติก คือใจทำให้กายป่วย เราเครียดมากๆก็โรคกระเพาะเป็นนะคะ เหี่ยวหน้าตาเหี่ยวย่นเร็วนะคะ ไปจนถึงมีปัญหาต่างๆ ที่ไม่ทราบสาเหตุเนี่ยมาจากจิตใจก็สูงค่ะ 4 อ แล้วนะคะ เทคนิคเคล็ดลับอันสุดท้ายก็คือการใช้เทคโนโลยีค่ะ เพราะว่าเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเข้าสู่ยุคของเทคโนโลยีแล้ว เทคโนโลยีต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องการมาช่วย ฟื้นฟูไม่ให้แก่เนี่ยทางการแพทย์พิสูจน์สำเร็จแล้ว ตั้งแต่เทคโนโลยีการใช้พวกเลเซอร์เพื่อมาช่วยทางผิวพรรณโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ไปจนถึงเทคโนโลยีการใช้อาหารเสริม การใช้ วิตามินบำรุงนะคะ ตามที่ร่างกายขาด เพราะเราสามารถตรวจวัดได้แล้ว ไปจนถึงตรวจยีนได้ว่ายีนเรามีอายุขัยเท่าไหร่ แล้วเราใช้เทคโนโลยีในการตรวจ แต่เราใช้อาหารผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติกับการปฏิบัติตัวให้ถูกต้องเนี่ย ก็จะทำให้ยีนเรายืดได้ อายุขัยยืดได้ ไปจนถึงการใช้สเต็มเซลล์ ซึ่งเป็นเซลล์บำบัด เป็นเซลล์ตัวอ่อนของเราอ่ะ ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าทำให้ร่างกายเนี่ยมีการฟื้นฟูกลับย้อนมาสู่ อวัยวะที่เคยแข็งแรงเหมือนเดิมได้ค่ะ เหล่านี้ทำให้ เราอายุอ่อนวัยแล้วก็อายุยืนได้ คือ แข็งแรงใบหน้าอ่อนวัยแต่อายุยืนได้ ไปอย่างน้อยถึงอายุ 120 ปีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับหลัก 4 อ ซึ่งเป็นวิธีการง่ายๆที่จะช่วยเราชะลอวัยห่างไกลจากคำว่าแก่นะคะ อย่าลืมนำเอาคำแนะนำของคุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลไปปฏิบัติเพื่อที่จะทำให้เราดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอในขณะเดียวกันก็มีสุขภาพดีด้วย ติดตามช่วง Health Secret by Dr.ORAWAN ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ